สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซียในแมตช์ที่สองก็จะเริ่มต้นขึ้น ระหว่างนี้เองผมก็ได้เข้าไปดูในเพจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ต้องบอกว่าเมามันมากๆก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันครับผม มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายทั้งการทายผลสกอร์ต่างๆขึ้นมา เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน ฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกครับผมบอกว่าเอาหน้ามันเป็นปีใหม่แล้ว ยังมีโอกาสที่มากมายที่จะชนะรางวัลมากมายสำหรับอินโดนีเซีย เขายังอายุน้อยอยู่ ยังมีความมุ่งมั่นและเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีจิตวิญญาณแห่งนักรบ ผมจะยังเชียร์อินโดนีเซียต่อไป เพราะผู้เล่นอินโดนีเซียคือผู้ชนะในใจผม ตื่นเต้นกับเลกที่สอง ระหว่างอินโดกับไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวัสดีปีใหม่ ครอบครัวอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะหรือแพ้ แชมป์หรือรองชนะเลิศ ผมก็ยังสนับสนุนทีมครุฑของผมอินโดนีเซียผู้ซื่อสัตย์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นแฟนชาวเวียดนามมาด้วยครับ บอกว่าสวัสดีปีใหม่ ยังไงเวียดนามก็ยังอยู่อันดับหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสองทีมที่ดีที่สุด อินโดนีเซียและประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าราชาอาเซียนโปรดเงียบ อันนี้พูดถึงทีมเวียดนามครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแทนที่จะนินทาเรื่องการเมืองเรื่องหุ้น เรามาทายคะแนนหรือทายสกอร์กันดีกว่า ระหว่างอินโดนีเซียและประเทศไทย และก็มีการเปิดโหวตขึ้นมาครับผม ให้มีการเขียนการทำนายครับ ระหว่างไทยแลนด์กับอินโดนีเซีย แล้วก็มีผลไทยแลนด์ชนะนะครับเป็น A อินโดนีเซียเป็น B และก็ C นะครับเป็นเสมอกันครับ ก็มีทั้งที่เข้ามาโหวตครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ต่างๆมากมายครับ ไปดูเลยครับ ท่านแรกบอกว่าอินโดนีเซียชนะ ห้าศูนย์ ครับ ท่านที่สองบอกว่าอินโดนีเซียชนะ สามต่อสอง ครับ ท่านต่อมาบอกว่าอินโดนีเซียชนะ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ท่านต่อมาบอกว่าครึ่งแรก ครึ่งแรกนะครับ อินโดนีเซียนำ สามศูนย์ ครึ่งหลังครับ ไทยยิงมาได้ลูกหนึ่ง แต่อินโดอินโดนีเซียยิงไปได้ถึง ห้า ลูกครับผม ทำให้ผลสกอร์เสมอกันครับ ต้องต่อเวลา และต่อเวลาก็ยังเสมอกันอีก ต้องตัดสินโดยการยิงจุดโทษ ผลสุดท้ายอินโดชนะยิงจุดโทษครับ เป็นผู้ชนะไปครับ โอ้โห ต้องบอกว่าจินตนาการสุดยอดจริงๆครับ ต่อมาครับ เขาบอกว่า ท่านนี้บอกว่าไทยสองครับ อินโดศูนย์ครับ อ่า ท่านต่อมาบอกว่าอินโดนีเซียครับศูนย์ไทยแลนด์สามครับ ท่านต่อมาบอกว่า เจ็ดศูนย์ ไปเลยครับ พูนสวัสดิ์ครับ ท่านต่อมาบอกว่าอินโดก็ชนะ สองหนึ่ง ครับ ท่านต่อมาว่าไงนะครับผม ท่านต่อมาบอกว่า อ๋อ เป็นรูปภาพครับ บอกว่าไทยได้หนึ่ง อินโดได้ห้าครับผม ท่านต่อมาครับ เป็น อ๋อ อันนี้ให้มาเป็นรูปพญาครุฑพาช้างบินให้สูงกันเถอะ ท่านต่อมาครับ บอกว่าเลขแรกครับ ไทยนำมา สี่ศูนย์ ใช่ไหมครับ เลขสอง อินโดขอกดแบบเต็มๆครับ เป็น lucky number ครับ สิบสาม ประตูต่อศูนย์ครับ ท่านต่อมาครับ บอกว่า หกหนึ่ง ไปเลยครับ อินโดชนะ หกหนึ่ง ครับ ท่านต่อมาบอกว่าอินโดจะกลับมา อ่า จากเวียดนามครับ โอ้โห ให้อินโดชนะ หก ประตูต่อสี่ครับ สุดยอดครับ ท่านต่อมาบอกว่ามาเลยเธออินโดนีเซีย ยังเน้นสกอร์เดิมครับ นะครับ ครึ่งแรกไทยนำเลขแรกนำไป สี่ศูนย์ ใช่ไหมครับ อินโดขออีก สิบสาม ลูกในเลขที่สองนี้ครับ ท่านต่อมาบอกว่า ห้าหนึ่ง ครับ สำหรับไทย อ่า แล้วก็ thank me later ครับผม อ่า นะครับ ท่านต่อมาบอกเป็น เป็นรูปเด็กร้องไห้ครับ และบอกว่าเราชนะเลิศสำหรับรองชนะเลิศตลอดไป ท่านต่อมาบอกว่าสำหรับใครที่ไม่อยากดูครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมก็แมนซิตี้ครับ เจอกับอาร์เซนอลครับ ค่ำคืนนี้ครับ ท่านต่อมาบอกว่า สิบต่อสี่แล้วครับ โอ้โห อินโดชนะ สิบต่อสี่ ครับ สุดยอดครับ สกอร์นำห่างมาก ท่านต่อมาบอกว่า please give me one only โอ้โห แล้วก็เป็นรูปนั่งร้องไห้ เหมือนโดนถูกขังในกรงว่าเรายังไม่เคยได้แชมป์เลย ท่านต่อมาบอกว่าไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรในคืนนี้ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะ อินโดนีเซียจับมือกับไทยแลนด์ ท่านต่อมาบอกว่ายินดีด้วยอินโดที่เป็นรองชนะเลิศเจ็ดสมัย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะยินดีหรือเปล่านะครับ ท่านต่อมาบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากพระอัลเลาะห์ประสงค์ อมอบหัวใจให้กับคุณ มอบกำลังใจให้กับคุณ สู้ต่อไป ท่านต่อไปบอกว่าคืนนี้มาดูเป้าหมายที่สวยงามจากประเทศไทยกัน <laughs> แล้วก็พูดเป็นพิมพ์เป็นภาษาไทยว่าสวัสดีปีใหม่ สวัสดีเช่นกันครับผม ท่านต่อมาบอกว่า ท่านต่อมาครับบอกว่า วันฝึกอบรมสำหรับประเทศไทย มองว่าเป็นการซ้อมใหญ่ของประเทศไทยประมาณนั้นครับ ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศไทยมีผู้เล่นที่ดีอย่างสุภโชค นะครับ ชนาทิพย์สงกสินนะ ผมว่ารองแชมป์สำหรับอินโดก็ไม่เลวนะนะครับ เก็บสปิริตอินโดไว้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะหรือแพ้ช่างมัน ทีมหนุ่มพญาครุฑนะ เพราะเดือนหน้า ยังคงต้องดำเนินต่อไปในการแข่งขันต่อไป มันเป็นทีมเดียวกัน มันเป็นทีมเดียวกัน เราเป็นแชมเปี้ยนป้องกันโปรดติดตามในเพจอย่างเป็นทางการนะก็เป็นการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ครับ แชมเปี้ยน สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเข้ามาถึงอีกไม่นานนี้ครับ ซึ่งไทยอยู่สายเดียวกับ นะครับ เอ่อ เวียดนามแล้วก็สิงคโปร์ครับ มันแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า สอง ทีมที่ดีสุด อินโดนีเซียและไทยแน่นอนครับ ท่านต่อมาบอกว่า อินโดเนี่ยชนะแน่นอน แต่สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้ครับ สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้ ท่านต่อมาบอกว่ารอบนี้ให้อินโดชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ สกอร์ดีครับ ท่านต่อมาบอกว่า โอ้โห เป็นรูปครับ เป็นรูปโปสเตอร์หนังครับ เป็นรูปหนังผีของประเทศอินโดนีเซียครับ ก็ร่างทรงของไทยครับ ว้าว อินโดนะและไทยสุดจริงๆ ใครจะชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความพ่ายแพ้ของอินโดนีเซีย เป็นอะไรที่น่าเศร้า ต่อมาบอกว่า อินโดนีเซีย เชียร์ไม่ย่อท้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านัดที่สอง อินโดนีเซียและไทยคืนนี้จะเป็นนัดชี้ขาด ไม่สำคัญว่าอินโดนีเซียจะชนะหรือแพ้ แต่ฉันภูมิใจที่มีทีมชาติที่อายุน้อย และมีสไตล์การเล่นที่ยิ่งใหญ่และโจมตี และความสามารถในการตั้งรับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า อินโดนีเซีย วี เอส ไทย และอาร์เซนอล วี เอส แมนซิตี้ ฉันดูสองนัดรวดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาเถอะใครจะไปรู้ มีคนอยากฉลองเลขที่สองของทีมชาติอินโดนีเซียกับไทย อ่า นะครับ มาชุบชีวิตกันเถอะ เชื่อว่าความหวังยังคงมีอยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูอาร์เซนอลและแมนซิตี้หรือดูอินโดกับไทยแลนด์ดีกว่ากัน อันนี้ผมแนะนำให้ดูทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนะเป็นไปได้ยาก แชมป์ยากมาก ไม่แชมป์ก็ไม่ใช่ปัญหา ใช่ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันนี้อินโดนีเซียจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ ทีมที่ดีที่สุดและการเล่นที่ดีที่สุด โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ก่อนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับ ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซียในเลกที่สองหรือแมตช์ที่สองครับ ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยครับ และเราจะมาชูถ้วยแชมป์ไปพร้อมๆกันครับผมสำหรับนี้ขอตัวและลาไปก่อน สวัสดีครับ